ได้ฟังทัศนคติของน้องบอย ศิริชัยแล้วเนาะ โอ้โห เป็นทัศนคติที่ยอดเยี่ยมอีหลีค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ ค่ะ ที่น้องบอย ศิริชัยเพิ่นกะได้เอามาสอนหลายๆ คู่หลายคนเนาะ สอน คือบ่แม่นเอามาสอน คือเอามาเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าให้กับพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ น้องๆ นุ่งๆ ได้ฟัง ได้รู้ ได้เห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นทัศนคติที่น้องบอยเพิ่นเคยผ่านมาแล้ว เพิ่นก็อยากให้ทุกคนได้เห็นกับถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ ได้มาเห็นเพิ่นเว้าแบบนี้ บรรยายแบบนี้ เฮาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความคิดที่เพิ่นคิดออกมาได้แบบนี้ เว้าได้ออกมาแบบนี้ มันเป็นสิ่งเดียวที่เฮ็ดให้คนเฮาฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างภาคภูมิใจ ได้อย่างแบบมั่นใจในตัวเองจั่งซี้นะ คือการที่เป็นศิลปินนักแสดงเนาะ เป็นศิลปินนักแสดงที่มีคุณภาพ ที่เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC อยากจะให้เบิ่งจาก โฟกัสจากผลงานที่ดีของเฮา ได้ชื่นชอบในผลงานที่ดีของเฮาจั่งซี้นะ บ่อยากให้เห็นในสิ่งในภาพพจน์ที่บ่ดีจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยเอามาเล่า มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนาะ คือน้องบอยนี่เพิ่นมีทัศนคติที่ดีมากๆ และเยี่ยมมากๆ เด้อค่ะเนาะ นี่ สิเว้าให้ สิอ่านให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ฟังว่าน้องบอยเพิ่นโพสต์ในทัศนคติของเพิ่น โพสต์ที่ผ่านๆ มาว่า ที่เพิ่นต้องออกกฎแบบนี้ มันเป็นแบบใดมา มันเป็นสาเหตุอะหยังซั่นเถาะเนาะ คือไผสิคิดแนวใดบ่ฮู้ ว่าซั่นมันว่า เด้อครับ หลายมุมที่มอง วงผมก็มีกฎห้าม ห้ามคือกันว่าซั่น ห้ามกินเหล้าในเวลาทำงานว่าซั่น มาตั้งแต่ปีแรก มันอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สมัยก่อนผมก็ผ่านมาหมดอย่างน้อยหนึ่งขวด อย่างน้อยๆ แต่ก่อนน้องบอยเพิ่นก็บอกว่าผ่านมาหมด อย่างน้อยๆ หนึ่งขวดน้อยก่อนขึ้นเวที และเพียวๆ ทุกครั้งก่อนขึ้นไปลำ ชีวิตผมไม่ไปหน้ามาหลัง เหมือนกับจะดี แต่ก็ไม่ดี รอยต่อที่ได้เข้ามาอยู่วงระเบียบวาทะศิลป์ พ่อระเบียบบอกว่า มาอยู่วงนี้มีถือหรือมีกฎห้ามกินเหล้า ผมก็ได้อธิษฐานต่อหน้าค่ายวงระเบียบว่าผมจะไม่กินเหล้าอีก ชีวิตเปลี่ยน ชีวิตผม ชีวิตก็เปลี่ยนไปหั้นเถาะ ชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงทุกวันนี้ เรื่องการดื่มมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ในเวลาทำงานผมคิดว่าไม่ควร โดยเฉพาะการอยู่ในหมู่มาก คนนี้กินได้ คนนั้นก็กินได้ บางคนกินแล้วเพลียเหนื่อยไม่อยากทำงาน และโดยเฉพาะวงไหนที่มีงานทุกวัน มันก็จะส่งผลให้กับสุขภาพ วันนั้นแหละครับ ที่มันจะมีผลกระทบต่อผลงานของตัวเองและภาพรวม เหตุผลว่าต้องสร้างฟีล ผมคิดว่าไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้อง เพราะเรามาประกอบอาชีพ เราต้องฝึกการสร้างฟีล สร้างอารมณ์ของนักแสดง ต้องฝึกต้องฝน โดยที่ไม่ต้องพึ่งเหล้า ส่วนวงผมก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็ถือว่าเล็กน้อยมาก แต่ถ้าผมรู้ ผมก็เรียกคุยเป็นการส่วนตัวด้วยเหตุผลครับ วงเล็บ ถ้านอกเวลางานผมไม่ยุ่งครับ ถือว่าเรื่องส่วนตัว บางคนมีแอบกินบ้าง แต่ไม่ประเจิดประเจ้อ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นการให้เกียรติผม แต่ถ้าพลาดเรื่องงาน ผมก็จะค่อยๆ หักคะแนน และถ้าถึงที่สุดแล้ว ผมจะให้พิจารณาตัวเอง ซั้นดอกหวา เว้าให้ฟังครับ ว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งจะอ้างว่าผู้ชมมีแบงค์พันแก้วก็ต้องกิน อย่าเลย เราโฟกัสหน้าที่ โฟกัสที่ตัวเรา อย่าไปเห็นแก่เงินแค่นั้น สิ่งดีๆ มันมีมากมายกว่านี้ เต้นให้ดี ร้องให้ดี แสดงให้ดี นิสัยดี นิสัยดี ดีกับแฟนคลับ มีอัธยาศัยที่ดีกับทุกๆ คน แฟนคลับจะรักและสนับสนุนแบบยาวๆ แม่นอีหลีจ้า ถูกต้องจ้า ถูกคำที่น้องบอย ศิริชัยเพิ่นบอกทุกอย่างเด้อค่ะ แม่นอย่างที่น้องบอย ศิริชัยเพิ่นสอนล่ะค่ะ นี่แฟนคลับ FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเห็นด้วยกับแนวคิดของน้องบอยครับ ว่าซั่น นี่ มีแต่คนออกมาสุดยอดมากค่ะ มีทั้งพระเดชและพระคุณในการปกป้อง ถ้าเป็นมืออาชีพพอก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรมาสร้างฟิน มันแค่ข้ออ้าง ถ้ามักกินก็ไปเป็นผู้ชม การทำงานในระบบองค์กรไม่มีใครให้ดื่มอยู่แล้วในกรณี ถูกต้องค่ะ นี่ล่ะ คือมันเป็นเหตุผลที่ดี เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองทุกๆ คนเนาะ นี่ทัศนคติของน้องบอย ศิริชัยที่เพิ่นอยากให้ทุกคนสร้างสรรค์ผลงานออกมาดี แล้วมันก็จะดีกับตัวเองทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ